สวัสดี FC นะคะ สวัสดียามค่ำๆนะ ก็ไปใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ พี่น้อง นี่เป็นเงินอะไรนะ เขาเรียกเงินอะไรนะ พ่อมาต่อย
อะไร เงินเปราะบาง
เงินกลุ่มเปราะบางนะ คนยากจนนะพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของบ่าวปุ้ยเด้อ ของเราไม่มีเนาะ เราไม่ได้เป็นกลุ่มเปราะบางกับเขานะ ก็ใช้เงินนะ
ไป
กระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว
กระตุ้นเศรษฐกิจ ใช้หมดภายใน 1 วัน ไม่พอเนาะบ่าวปุ้ยเนาะ ไม่พอนะพี่น้องนะ ก็พันธุ์ยางพารานะ ต้นละ 35 บาท วันนี้ซื้อมา 300 ต้น ไปกระตุ้นเศรษฐกิจทันทีนะ หลังจากกดเงินได้ กระตุ้นจริงๆ พี่น้อง
กระตุ้นวันเดียวเลย
กระตุ้นวันเดียวหมดนะ ไม่พออีกต่างหาก เซ็นไว้
บ่าวปุ้ยก็ปลูกยางพารานะครับ พี่น้อง FC
สวนภูหลวง
ภูหลวง
จำนวนกี่ไร่ 6 ไร่บ่
ไม่ถึง
ไม่ถึงบ่ 4 ไร่บ่
ประมาณนี้แหละ 3-4 ไร่นี่
ก็จะปลูกยางประมาณ 300 ต้นก่อนนะพี่น้องนะ ถ้านายกอุ้งอิงให้มาอีกก็จะไปซื้ออีกนะ <laughs> นายกอุ้งอิงจะให้อีกรอบสองไหมนะ น่าจะให้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ปลูกได้ทั่วถึงไปเลยนะ
กระตุ้นแล้ว กระตุ้นแล้ว
บ่าวปุ้ยไปกระตุ้นก่อนใครเพื่อนเลยนะ อันนี้กระตุ้น กระตุ้นจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ กระตุ้นจนหมดนะ ไม่เหลือไว้เลย ไม่ได้ซื้อจงไว้ซื้อผงชูรสบ่ บ่าวปุ้ย ไม่มีอันเหลือ ไม่มีอันซื้อผงชูรสเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ต้นละ 35 ก็ 10,500 แล้วเนาะ
เอามันก็ไม่เหลือนั่นเด้
ไม่เหลือ
ได้จกตื่มเลยพี่น้อง
ฝากถึงนายก ทำไมได้จกตื่ม
<laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านนายกอุ้งอิงเราเนาะ นะ ให้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจนะ ก็ขอบพระคุณมากๆ พี่น้อง ค่าผงชูรสก็ไปรับจ้างกรีดยาง บ่าวปุ้ยเอ้ย ลุงนี่ไปกระตุ้นละบ่ลุงนี่นะ ลุงนี่สงสัยเอาไว้กระตุ้นปีหน้าได้พี่น้องเอ้ย ปีนี้ปลูกแล้วเนาะ 200 เกือบ 300 นะ
กระตุ้นปีหน้า
เออ ลุงนี่เอาไว้กระตุ้นปีหน้านะ ลุงนี่บอกมันครัวไม่กุ้มเลยพี่น้อง ปีนี้เอาไว้ซื้อปุ๋ยก่อนบ่ลุงนี่ ซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ย ซื้อยาฆ่าหญ้า ซื้อโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ลุงนี่เอาไปกระตุ้นอย่างอื่นนะ และที่เหลือก็จะเอาไว้ซื้อพันธุ์ยางปีหน้านะ
โอ้ ของลุงนี่เหลือ 500-600 เลย
คือเดียวของเขาเต็ม
<laughs> รถก็จอดอยู่ทางด้านโน้นนะ ช่วยกันขน โอ้ ต้นยางนี่มันมากลางฝนแล้วเนี่ย มันสวยนะพี่น้องนะ สวยกว่าที่เราซื้อมาอีก ต้นตรงเลยนะ ไม่ต้องโค้งงอ ถ้าเราได้เงินท่านนายกอุ้งอิง เราก็ไปซื้อปุ๋ยมากองไว้เนาะ พ่อมาจอยเนาะ
โอ้ย ซื้อเนื้อมาซอยจุ
เสียดายเราไม่ได้เนาะซื้อเนื้อมาซอยจุ
ซื้อเนื้อมาซอยจุ
ซื้อเนื้อย่างมากินเนาะ ซื้อผงชูรสว่ะ
เออ
ซื้อผงชูรส ซื้อปลาร้านะของเรา
ให้ได้ก่อนเถอะ
ของเราไม่รู้จะได้ไหมนะพี่น้องนะ ต้องรอเฟส 2ถ้าได้นี่เราก็กินเนื้อย่างเนาะพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านก็อาจจะได้กลุ่มเปราะบาง
เฟสสองได้ยินข่าวว่าปี68นู่นแหละเดือนธันวา
ก็โอ้ ตรงนี้เหยียบหน่อยอันนั้นน่ะ หอยนะผู้ เต็มต้นนั่นแคอยู่พุ่นน่ะ เหยียบให้มันตายหน่อย เออ หลายเกินนะพี่น้อง ต้นดอกแคเราก็โตแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้กินดอกมันนะปีนี้ เอาหมดแล้วพี่น้อง นี่อย่างสวย
เอามาแล้วนะ
โอ้มาแม่ คู่นั่นน่ะ เหลือคู่สุดท้าย โอ้ คอหักซ้ำสองต้น
มือทั้งหลาย ย่อจังหวะที่
<laughs> ทั้งหลายยกจนเบิดเจ้าของมายกคู่หนึ่ง ตกซ้ำ โอ้เรียงงามพี่น้องมืออาชีพ
อย่าง
เอาขี้ดินป้ายใช่ไหมเนี่ยมัน เลือดยิ้มอ่อนนะมันขาวๆนะ
เชื่อ
น้ำเราก็ได้การเลยพี่น้องเอ้ยอย่างแรง เขาโหดน่าจะเป็นหนองเนาะของเขานะเนาะ เขาบอกว่าเขาใส่ปุ๋ยมาให้แล้วนะพี่น้อง ปลูกได้เลยนะ เราก็เอามาพักไว้ก่อนสักวันสองวันเนาะ แล้วก็เอาไปปลูกนะ เพราะว่ายังไม่ได้ปักหลักยางเลย
ทีหลังดังกว่าเนาะ
มาทีหลังรถยางงามพี่น้อง
โอ้แต่บอกจะเหงทีไปที
ยานพอหอยมาไต่มันไว้อะนะ ใบเขียวนะคะ พร้อมลงดิน สูตรการปลูกก็นะคะ คนภาคใต้แนะนำว่า ไม่ต้องรองพื้น ไม่ต้องใส่ขี้ไก่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเม็ดนะ ขุดหลุมปลูกเลยนะ ผ่านไป 1 เดือน ค่อยใส่ปุ๋ยนะคะพี่น้อง เสร็จจากนี้เราก็จะไปกรีดยางนะคะ เอารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่าวปุ้ย 300 ต้นนะ ใช้เงินภายในพริบตาพี่น้อง 10,000 บาท ไม่พอซ้ำนะ ขอเซ็นไว้ก่อนอยู่ เขาไม่ให้เซ็นเนาะพี่น้องเนาะ
เขาไม่ถามบ่
ฮะ เอามากระตุ้นเศรษฐกิจนะ บอกเขานะ โอ้ คัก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  นี่พี่น้อง ยางเขียวงาม
ซ้ำของอีเนาะ
ซ้ำของบ่าวเอเลยพี่น้องเอ้ย งาม ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ